อาหารอร่อยไม่จำเป็นต้องอยู่ในร้านหรือบนห้าง เป็นคำพูดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังและสะท้อนให้เห็นว่าอาหารริมทางเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนในสังคมได้เป็นอย่างดี อาหารริมทางในกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยกลายเป็นจานโปรดของนักเรียนนักศึกษาและคนทำงาน ด้วยวิถีชีวิตของคนเมืองส่วนใหญ่ที่เร่งด่วนทำให้ใครหลายๆคนตัดสินใจที่เลือกรับประทานอาหารริมทางที่มีความสะดวกรวดเร็วและอีกหลายๆคนก็นิยมฝากท้องไว้กับร้านอาหารริมทางเป็นประจำเนื่องจากรสชาติที่ถูกปาก
ก็มาทานที่นี่ประมาณสามครั้งต่อสัปดาห์ครับ เพราะว่ามันใกล้ที่ทำงานด้วยสะดวกดีครับ
เอ่อมันก็ประหยัดกว่าไปกินฟาสต์ฟูดหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับถ้าร้านไหนเจอที่แบบว่ามันไม่สะอาดมากเนี่ยผมก็ไม่กินเพราะมันมีความเสี่ยงที่แบบจะท้องเสียหรืออะไรก็ตามเนี่ย
เหตุผลแรกก็คือใกล้อย่างเนี้ยเดินลงตึกมาก็ซื้อได้เลยแล้วก็อันที่สองราคามันก็แบบปกติป่ะมันก็แบบไม่ได้แพงมากอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อง่ายจะกินอ่ะก๋วยเตี๋ยวข้าวอะไรมีหมด
ก็แถวนี้จะมีศูนย์อาหารอยู่แค่ตรงเนี้ยค่ะ ก็เลยต้องมาซื้อที่นี่เพราะว่าสะดวกแล้วก็ใกล้ด้วย เราก็จะเลือกร้านที่ว่ามีแบบมีฉลากที่เขียนว่าแบบปลอดภัยหรือว่าสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเลือกกินแล้วก็ดูร้านที่มันมีภาชนะปิดอาหารนะคะ
ราคาถูกไม่แพงมาก ส่วนมากก็จะดูครับถ้าก็คือจะกินประจำก็จะรู้ว่าถ้าสะอาด ถ้าแบบนานๆไปทีอะไรเงี้ย ก็จะดูว่ามันเป็นยังไง
ซึ่งการรับประทานอาหารแบบนี้ก็ได้กลายมาเป็นวัฒนธรรมการกินที่เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของประเทศไทยที่แม้แต่ชาวต่างชาติเองก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากและเป็นที่โด่งดังไม่น้อยรู้จักกันในคำว่าสตรีทฟู้ดโดยกรุงเทพมหานครได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองที่มีร้านอาหารริมทางที่ดีที่สุดเมืองหนึ่งของโลกมาหลายปีติดต่อกันแล้วจากการสำรวจของเว็บไซต์ ซี เอ็น เอ็น Go ซึ่งคำว่าดีในที่นี้ครอบคลุมทั้งความอร่อย ความหลากหลาย และราคาถูก ถึงแม้ว่าอาหารริมทางจะเป็นที่นิยมของคนเมืองในปัจจุบัน แต่อาหารริมทางเหล่านี้ก็มีความเสี่ยงต่อสุขภาพไม่ใช่น้อย เนื่องจากมีหลายคนที่ได้รับผลกระทบจากการที่อาหารริมทางไม่มีคุณภาพ ไม่ถูกสุขลักษณะ
สารพิษหรือสารเจือปนเนี่ยค่ะก็คือที่พบมากๆในอาหารริมทางนะคะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นพวกสารปรอทนะคะที่เจือปนอยู่ในอาหารที่เป็นอาหารที่มีสีผสมอาหารเยอะ คืออันนี้ก็คือว่าอาจจะทำให้มีอาการทางระบบทางเดินอาหารได้ถ้าเป็นเฉียบพลัน คือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ แต่ถ้าเกิดว่าสะสมในร่างกายเนี่ยก็คืออาจจะเป็นสารก่อมะเร็งได้ อันที่สองเลยเนี่ยก็คือเป็นสารที่เกิดจากเชื้อราที่อยู่ในพวกถั่วแห้งพริกแห้งที่อยู่ตามร้านก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าได้รับปริมาณมากๆในเบื้องต้นเนี่ยค่ะ ก็คือว่าอาจจะทำให้เกิดอาการทางระบบทางเดินอาหารเหมือนกัน คือคลื่นไส้อาเจียนไม่สบาย แล้วก็มีอาการถ่ายท้องได้ แต่ถ้าเกิดสะสมเนี่ยก็คือจะไปเป็นสารก่อมะเร็งได้เหมือนกันค่ะ อันที่สามเนี่ยเป็นสารพิษที่เกิดจากแบคทีเรีย อย่างเช่นพวกถ้าเป็นอาหารที่อยู่ริมทางที่เหมือนทำมาค่อนข้างนานแล้วเนี่ยก็คือจะมีจุลินทรีย์ที่สามารถแบบเติบโตได้ เพราะเนื่องจากว่าความร้อนมันได้หมดไป ก็ถ้าเราได้รับเข้าไปในร่างกายเนี่ยค่ะพวกจุลินทรีย์พวกนี้ก็จะทำให้ไปผลิตสารพิษในร่างกาย จะทำให้เกิดอาการท้องเสียท้องเดินเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเป็นรุนแรงมากเนี่ยอาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยเสียน้ำมากจนเกิดจนเกิดภาวะแบบเรียกว่าความดันโลหิตต่ำได้
เนื่องจากอาหารริมทางมักจะตั้งอยู่ริมถนน ซึ่งทำให้ง่ายต่อการได้รับฝุ่นละอองและแมลงชนิดต่างๆ หรือแม้แต่ความสะอาดของภาชนะเองที่ผู้ประกอบอาหารไม่ได้ให้ความใส่ใจมากนัก จึงเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้อาหารขาดความสะอาดและเต็มไปด้วยพาหะนำโรคต่างๆ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเป็นหน้าที่ของเราที่ควรระมัดระวังในการเลือกรับประทานอาหารริมทางที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพให้น้อยที่สุด เรามีวิธีการสังเกตได้ง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง ความสะอาดและสุขลักษณะของร้านอาหาร โดยร้านอาหารที่มีการจัดการที่ดี จะมีการแยกจัดเก็บของ อาหารดิบ อาหารสุก จะไม่นำมาปนกัน และวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาหารมีความสะอาด สอง สุขลักษณะของแม่ค้าพ่อค้าเป็นอีกเรื่องที่เราสามารถสังเกตได้ โดยพ่อค้าแม่ค้าที่ประกอบอาหารถูกสุขลักษณะจะสวมหมวกหรือเน็ตคลุมผม เพื่อป้องกันเส้นผมร่วงหล่นลงสู่อาหาร ใส่ผ้ากันเปื้อนที่สะอาด หรืออย่างน้อยที่สุดควรสวมถุงมือเวลาประกอบอาหาร เพื่อลดความเสี่ยงจากการนำพาเชื้อโรคต่างๆ สาม สีสันและหน้าตาของอาหาร พ่อค้าแม่ค้าบางรายอาจจะนำสารอันตรายมาใช้กับอาหาร เช่น ฟอร์มาลีนที่ทำให้อาหารคงความสด หรือดินประสิวที่ใช้ในสารกันบูด และยังทำให้สีสันของเนื้อสัตว์น่าทาน ดังนั้นเราจึงควรหลีกเลี่ยงอาหารริมทางที่มีสีสันสวยงามผิดธรรมชาติ สำหรับข้อสุดท้ายที่เราสามารถสังเกตได้คือภาชนะบรรจุอาหาร ซึ่งภาชนะที่ควรเลี่ยงคือภาชนะที่ทำจากโฟม และอาหารที่มีไขมัน เพราะจะทำให้ร่างกายได้รับสารอันตรายอย่างสารโลหะหนักต่างๆได้ง่าย ถึงแม้ว่ารสชาติที่ถูกปากจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้คนเลือกรับประทานอาหารริมทาง แต่ในเรื่องของความสะอาดที่ถูกต้องตามหลักสุขอนามัยก็ไม่ได้สำคัญน้อยไปกว่ากัน เพราะว่าอาหารที่เรารับประทานก็จะส่งผลต่อสุขภาพของเรา เหมือนประโยคที่ว่า you are what you eat.